เด็กผีที่รักพรีวิวครับ เดินทางมาถึง matchday ที่ สี่ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมที่เซนต์แมรี่สเตเดียมที่เซาท์แฮมป์ตันนั้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ต้องบอกว่านี้เป็นการเจอกับทีมน้องใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าเก่าแล้วกัน เพราะว่าเพิ่งจะตกชั้นไปเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นชั้นมาได้นะครับ ส่วนทีมของเรานั้นก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มการเล่นย่ำแย่มากนะครับ แพ้มา สอง เกมรวดนะครับ เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ต่อลิเวอร์พูลไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม ชนิดที่ว่าสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเกมคู่นี้จะเป็นอย่างไรครับ เลยเกมเริ่มครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ เราก็จะได้เปลี่ยนแพลตฟอร์ม ไม่ใช่เปลี่ยนแพลตฟอร์มต้องบอกว่าเปลี่ยนภาคนะครับ เพราะว่า pre-order เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ อี เอ เอฟ ซี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมคู่นี้กันก่อนนะครับ บอลอยู่ที่ บรูโน่ แฟร์นันด์สแต่เสียบอลให้กับฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เจ้าถิ่นอยู่ในชุดสีแดงอาสีแดงคาดขาวนะครับ ยังเป็นเสื้อตัวเก่าอยู่อาร์มสตรอง อดัมอาร์มสตรองครับ จ่ายบอลคืนหลังมาแหมแมนยูไนเต็ดแย่งบอลไปได้ เซอร์เซ่ มาที่แรดฟอร์ด มาร์ติเนส จ่ายเข้ากลางมาครับ กานาโชวิ่งมาช่วยตรงกลางสนามเซอร์เซ่ มาที่อูกาเต้ไอ้แม็กควายครับขออภัยวันนี้มีชื่อของมานูเอลอูกาเต้นะครับเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้นะครับนี่ครับแล้วก็ตัดบอลได้ทันทีแทงเข้ามาให้กับเซิร์กเซ่นี่ก็มาที่เมนูแหม่โดนสกิดแล้วก็จ่ายมาลูกนี้ครับโอ้โหบอลเกือบไปถึงกานาโชครับ เปิดยาวๆมาอย่างรวดเร็วครับสำหรับฝั่งเซาท์แฮมป์ตันแต่ก็เสียบอลให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มาร์ติเนสมาที่อูกาเต้ อูกาเต้ครับ มาที่กานาโชเล่นกับอูกาเต้อ่ะขออภัยเป็นไฟแนนซ์ อูกาเต้อีกครั้ง เซิร์กเซ่ เซิร์กเซ่พาบอลไปแหมแต่ก็ไม่ผ่านแนวรับของเซาท์แฮมป์ตันครับ อาเชอร์กระชากมาครับอาเชอร์ กองหน้าคนใหม่ของทีมครับจ่ายเข้ากลางมา อยู่ที่อาเชอร์อีกครั้งหนึ่งเปิดมาลูกนี้แล้วได้โหม่งครับโอ้โหเกือบจะเป็นประตูของเจ้าถิ่นครับ แต่องเดโอนาน่ายังเซฟไว้ได้ครับ แม่ในเกมกับตัวจริงนี้แตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับ ตัวจริงนี้ตรงเป็นตุงครับ ในเกมนี้เหนียวบ้างครับ แรชฟอร์ดมาที่แฟร์นันด์ส ให้กับดาโลดาโลกระชากไปฝั่งซ้ายดาโลไปสุดเส้นทำไงดาโลตัดก็โอ้โหลูกนี้ครับ โอ้ผู้ตัดสิน ย้อนกลับมาให้ใบเหลืองอดัมอาร์มสตรองครับกับจังหวะเสียบ น่าจะเป็นเสียบทางด้านแรดฟอร์ดนะครับ อ่าใช่ครับนี่ครับ เสียบจังหวะนี้ครับ ก่อนเริ่มเกมวันนี้ก็ต้องบอกว่าความกดดันของเทนฮากนี่ถาโถมมาจริงๆนะครับเพราะว่าหลังจากที่แพ้ต่อลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อสามนี่กระแสเรื่องของ การถูกไล่ออกนี้แรงมากๆอ่ะดูจังหวะนี้ก่อนครับได้โอกาสพลิกและยิงลูกนี้ครับโอ้โหแฮร์รี่แม็กไกวร์ โอ้โหเกือบจะเป็นประตู หนึ่งศูนย์ ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แล้วแมนยูไนเต็ดยังถือว่าครองบอลเบ็ดเสร็จครับแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดมีเพื่อนวิ่งทำทางไปไม่จ่ายแรดฟอร์ดทำไงขึ้นมาแรดฟอร์ดอีกครั้งกระชากลูกนี้แหมไม่ผ่านแนวรับของเซาท์แฮมป์ตันแล้วอาร์เชอร์จะสวนกลับคนเดียวแล้วไม่ผ่านแม็กไกวร์โอ้โหเนี่ยครับ ต้องบอกว่าความกดดันถาโถมเข้าสู่เอริกเทนฮากมากนะครับ คือถ้าเกมนัดนี้นี่ผลการแข่งขันไม่ชนะเนี่ยหมายถึงของจริงนะครับก็มีโอกาสที่จะถูกปลดก็เป็นไปได้นะครับ บอลอยู่ที่ไคลวอลเกอร์ปีเตอร์มาที่ ตอนนี้เป็นฝั่งเซาท์แฮมป์ตันครับที่ได้เซตเกมเข้ามาบ้างนะครับฮาร์วูดเบลิส มาที่อดัมอาร์มสตรองอดัมอาร์มสตรองไม่ผ่านแฮร์รี่แม็กไกวร์โอนาน่า มาที่มาสลาวี ครึ่งชั่วโมงผ่านครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ กานาโช จะโอ้จ่ายลูกนี้ไม่ดีครับแล้วก็เสียบอลให้กับฝั่งเซาท์แฮมป์ตัน มาที่อาร์เชอร์ อาร์เชอร์ครับแหมเสียบอลอีกครั้ง กานาโช กานาโชมีเพื่อนด้านขวาครับแล้วก็เล่นกันสองคนกับมาซาวีแล้วกันได้กระชากครับมีพื้นที่กานาโชมีพื้นที่มาทำยังไงแล้วจ่ายมาแล้วยิงลูกนี้แล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจอชัวเซิร์กเซ่ โอ้โหจังหวะกระชากของอาเลโดกานาโชครับ โอ้โหนี่ครับแล้วก็จ่ายมาให้กับจอชัวเซิร์กเซ่ครับยิงลูกนี้โอ้โหผ่านมืออารอนแรมสเดลครับ โอ้โหนี่ครับยิงไปชนสองเสาครับเสาแล้วก็เสานี้ครับโอ้โหอารอนแรมสเดลครับ โอ้อุตส่าห์ย้ายมาที่เซาท์แฮมป์ตันครับก็ยังมิวายโดนแมนยูไนเต็ดตามมายิงครับ อดีตผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนำไปหนึ่งสกอร์ครับ ในช่วงใกล้ๆท้ายครึ่งแรกครับ สกอร์มาละ มาที่ฮาร์วูดเบลิส เบนเล็ก เซาแธมป์ตันนี้ต้อง โอ้โหแล้วแทงมาลูกนี้สวยด้วยครับ เบเลตันดิอัสจ่ายขึ้นมาเฟร์นันเดสแล้วก็โอ้ไม่ผ่าน เกมรับครับของยูไนเต็ด คอบบี้เมนูไปช่วยได้ครับ ดาโลเล่นกับมาร์ติเนส แล้วดาโลโอดาโลโดนอดัมอัมสตองสกิดลูกนี้แล้วอาร์เชอร์โอ้โหจังหวะเสียบของเมนูไม่ฟาว นี่ครับจ่ายมาที่อาร์เชอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตอกส้นมาลูกนี้โอ้โหจะเป็นเกมรุกของเซาท์แฮมป์ตันสกอร์บละ ให้กับดาว แล้วลูกนี้ ทำไงมาได้ยิงครับโอ้โหแล้วติดหัวของ แฮร์รี่แม็กควายครับ เป็นลูกเตะมุมในช่วงท้ายเกมของ เซาท์แฮมป์ตัน นี่ครับ เบรตันดิอาสครับ เปิดมาลูกนี้แล้วได้โหม่งครับแล้วโอเคลียร์ที่เส้น แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ ก็ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนนะครับจากคนนี้ครับจอชัวเซิร์กเซ่ ยิงประตูได้ครับจบครึ่งแรกครับ เซาท์แฮมป์ตันศูนย์ยูไนเต็ดหนึ่งครับ มาดู stat กันในช่วงครึ่งเวลาแรกกันก่อนนะครับโดยที่เรื่องของการครอบครองบอลนั้นก็เป็นแมนยูไนเต็ดที่เหนือกว่านะครับ ห้าสิบเก้าต่อ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสในการทำประตูนี้เป็นเซาท์แฮมป์ตันที่มากกว่านะครับมีโอกาสยิงถึงสามครั้งส่วนแมนยูไนเต็ดยิงสองครั้งเป็นหนึ่งประตูนะครับเรื่องของการผ่านบอลแมนยูไนเต็ดก็เยอะกว่าพอสมควรนะครับ เจ็ดสิบสามต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องของเกมรับก็เป็นฝั่งเซาท์แฮมป์ตันที่ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ เกมเริ่มครับ เซาท์แฮมป์ตันบุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีแดงคาดเหลืองกางเกงดำครับ แล้วเริ่มต้นมาก็จะเล่นเกม บุกเลยครับอาร์เชอร์ได้กระชากมาลูกนี้แหมไม่ผ่านแฮร์รี่แม็กควาย แม็กควายครับในคาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงครับโอ้แล้วจ่ายมาลูกนี้สวยครับ เซิร์กเซ่ เซิร์กเซ่ครับดวลกับสเตฟเฟน เซิร์กเซ่ทำไงเซิร์กเซ่ตัวใหญ่กว่าไถไถมาคืนหลังกลับมาบูโน่ไม่ยิงไม่ได้ครับ อาร์มสตรอง อาร์มสตรองครับไปทางขวาคายวอลเกอร์ปีเตอร์ ปีเตอร์เอาโหวอลเกอร์ปีเตอร์จ่ายไม่ค่อยดีครับ เสียบอลให้กับแมนยูไนเต็ด แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดแล้วก็โอ้โหแรดฟอร์ดครับกระชากไปเองเลยแรดฟอร์ดลูกนี้ได้ลูกบอลไม่ยิงครับแล้วจ่ายให้เพื่อนแล้วโอ้โหแล้วซักเซยิงลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โห มามาคัสแรดฟอร์ดครับไม่ยิงเองครับแล้วโอ้โหจะสวนกลับอย่างรวดเร็วบริตันดิอาสมาให้กับเพื่อนลูกลูกนี้ครับโอ้แฮร์รี่แม็กไกวร์ยังเล่นเกมรับได้ดีแล้วโอ้ตอนนี้แลกกันแล้วครับบูโน่แฟร์นันส์มาที่เซ็กเซ่ เมนู เมนูให้กับแรดฟอร์ดไปทางฝั่งซ้ายครับดาโลดาโล ตัดเข้ามามาที่แรดฟอร์ด บูโน่แฟร์นันส์ แฟร์นันส์มาที่แบกานาโชยิงลูกนี้ติดบล็อก เฟร์นันเดส เฟร์นันเดสครับ พาบอลไปทางฝั่งซ้าย จะดวลกับมาสลาวีไม่ไหวครับต้องคืนหลังแล้วโดนแมนยูไนเต็ดแย่งบอลไปได้ครับเซิร์กเซ่เซิร์กเซ่จ่ายมาลูกนี้สวยๆให้กับแรดฟอร์ดแล้วจับบอลแหมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอ้โหเซาท์แฮมป์ตันนี้เริ่มที่จะเร่งเกมแล้วนะครับแมนยูไนเต็ดก็เช่นเดียวกันนะครับต้องการประตูที่สอง อาร์มสตรอง อาร์มสตรองครับ แล้วโอ้จ่ายไปลูกนี้แหมยากเกินไปเสร็จมาชลาวีแล้วโอ้โหลูกนี้ครับคายวอลเกอร์ปีเตอร์ เสียบใส่ นูแซมาสลาวีครับโดนใบเหลืองครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับโอ้โหเสียบอันตรายครับ แล้วมีการเปลี่ยนตัวทั้งสองทีมนะครับ มาเทียสเฟอร์นันเดสออกนะครับ ฝั่งของซาแธมป์ตันแล้วแมนยูไนเต็ด เอริกเทนฮากครับ คือส่งมัตไทเดลิกนะครับ น่าจะลงมาแทนคอบบี้เมนูนะครับโอ้โหวิธีการเปลี่ยนตัวนี้คือ คล้ายๆของจริงเลยนะครับคือไม่มีสมองนะฮะแล้วโอ้มัตไทเดลิกใครบอกไม่มีสมองนี่ครับโอ้โหใครแซวครับ มัตไทเดลิกมัดนี่จะยิงประตูเลยครับแล้วมีอีกคนหนึ่งครับ โอ้เป็นชุกูเวก้านะครับเอ้ยชุกูอ่า ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะโอ้โหชื่อมันอ่านยากมันมาจากเชลซีนะครับ อ่าอุโกชุกูนะครับลงสนามมาครับ โอ้โห ดู เมื่อกี้เห็นการเปลี่ยนตัวของแมนยูไนเต็ดแล้วปวดหัวนะครับ เอ ไอ นี้ โง่เหมือนกับตัวจริงนะครับ ท้ายเดลิกลงสนามมาทำไมก่อนครับไม่เข้าใจครับ อาดิโบมาที่อาร์เชอร์ อาร์เชอร์มาที่เบเนตันดิอาส วอลเกอร์ปีเตอร์ส เปิดมาลูกนี้ครับแฮร์รี่กายมงได้แล้วโอดาน่าแม่เสียพื้นที่เสียตำแหน่งนะครับแล้วได้ลูกนี้จะทำไง แล้วจริงๆลูกนี้ครับโอ้โห ลูกนี้ครับ โอ้ตัวสำรองทีเด็ดครับโอ้โหยิงลูกนี้จากนอกกรอบเขตโทษเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันหน่อย นี่ครับซัดด้วยซ้ายครับแล้วโอ้ไม่ไม่พุ่งเลยครับ เหมือนเดิมครับสไตล์ของโอนาน่าครับโอ้เทนฮากนี่ครับโอ้เซ็งเลยครับ โอ้สไตล์โอนาน่าสไตล์การเซฟครับ แล้วมีการเปลี่ยนตัวครับอันโตนีลงมาแทนกานาโชครับโอ้โหต้องใช้ The Monster ครับ โอ้โหอาริโบนะครับยิงตีเสมอให้กับเซาท์แฮมป์ตันโอ้โหงามไส้เหลือเกิน วิธีการเซฟของโอนาน่านี่เหมือนตัวจริงนะครับโอ้ใช้สายตาเซฟครับ แอคไว้ก่อนครับอ่ะอันโตนี่ได้บอลแล้วโอ้โหตอนนี้กลายเป็นว่าเซาท์แฮมป์ตันที่แพ้สามเกมรวดนะครับ ในของจริงนะครับตอนนี้ตามตีเสมอแมนยูไนเต็ดได้แล้วครับ โอ้แล้วยูไนเต็ดตอนนี้รู้สึกจะช็อตนะครับอาร์มสตรอง อาร์มสตรองเปิดมาลูกนี้แล้วได้บอลครับโอ้โหเกือบจะขึ้นนำครับ โอ้โห โอนาน่ามีเซฟครับ อ่าครับคาเมรอนอาเชอร์ครับ ถูกถอดออกแล้วส่งอดัมลาลาน่าลงสนามมาครับโอ้โห กลายเป็นว่าตอนนี้เจ้าถิ่นคึกคักเลยครับเปิดมาลูกนี้โมงเคลียร์ออกไปครับฝั่งยูไนเต็ด แล้วยังเป็นบอลของเซาท์แฮมป์ตัน ทำยังไง โอ้ตอนนี้คึกจริงๆครับลาลาน่า ลาลาน่า ตอกส้นมาไม่ผ่านแฮร์รี่แม็กควาย มาที่ฮาร์วูดเบลิส อาริโบ ที่เบลตันดิอาสวอลเกอร์ปีเตอร์ส ลาลาน่า โอ้ตอนนี้แมนยูไนเต็ดหาบอลกันไม่เจอแล้วครับปัญหาใหญ่เลยครับโอ้โหตอนนี้ อันโตนี่มาที่บูโน่แฟร์นันด์จ่ายบอลมาให้กับโจชัวเซิร์กเซ่ มาที่อันโตนี่อันโตนี่ล็อกเข้ามา ไปที่ โอ้โหเดลิกครับให้กับมาร์ชลาวีมาร์ชลาวีทำยังไงครับยิงลูกนี้มาจนเสา โอ้โหมาร์ชลาวีครับไปเล่นฝั่งซ้าย แล้วมีการเปลี่ยนตัวครับดีโก้ดาโลออกนะครับแล้วส่งกาเซมิโร่ลงมาครับ โอ้โหแต่ละตัวนะครับ งงเหมือนกันครับ อันโตนี่ อันโตนี่โอ้โหโดนแย่งบอลไปง่ายๆเลยครับ ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับแล้วโอ้โหไปได้ด้วยครับอาริโบมาที่อาร์มสตรองเข้าสู่ช่วงท้ายเกม อาร์มสตรองทำไง มาที่ ตอนนี้อยู่ที่อาร์มสตรองครับ จะได้บุกอีกสักชุดหนึ่งก่อนหมดเวลาไหม เวลตันดีอาร์สเวลตันดีอาร์สทำไงจ่ายมาลูกนี้แล้วโอ้แฮร์รี่แม็กไกวร์ยัง เหนียวอยู่แล้วลูกนี้ครับแม่ยิงไปตรงตัวโอนาน่า เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับโอนาน่าเปิดบอลไปข้างหน้ายาวๆให้กับเซิร์กเซ่เซิร์กเซ่เก็บบอลได้มาที่อูกาเต้ อูกาเต้มองหาเพื่อนแล้วโอ้โหจ่ายบอลอะไรครับเนี่ย บูโน่แฟร์นันด์ส มาที่กาเซมิโลกาเซมิโลเอาบอลเข้ากรอบเขตโทษตอกส้นมาลูกนี้เซิร์กเซ่ให้กับบูโน่บูโน่มาที่อูกาเต้ไถไถอูกาเต้ยิงลูกนี้ครับแม่ยังติดบล็อก แล้วคู่ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเป็นอันว่าแมนยูไนเต็ด ไม่สามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันทีมน้องใหม่ได้นะครับโอ้โหงามไส้เหลือเกินครับจบเกมครับเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งแมนยูไนเต็ดหนึ่งครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ต้องบอกว่าโอ้โหของ เอ ไอ นี้ทำแสบเหมือนกันนะครับกับการจำลองเกมคู่นี้นะครับโดยให้แมนยูไนเต็ดทำได้เพียงแค่เสมอเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวของจริงจะเป็นอย่างไรนะครับช่วงหัวค่ำเดี๋ยวเราก็รู้กันเพราะว่าแมนยูไนเต็ดนั้นเตะกันเร็วนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากว่าผลการแข่งขันเป็นแบบนี้เชื่อว่าหลังจากจบเกมน่าจะมี breaking news เรื่องของการไล่ผู้จัดการทีมออกอย่างแน่นอนครับ